นี่คือสภาพของปราสาทเขาพระวิหารปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ตกเป็นของกัมพูชามา หกสิบสาม ปี แล้วก็ได้เป็นมรดกโลกมา สิบเจ็ด ปีครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ ปราสาทเขาพระวิหารนะฮะ ปัจจุบันนะครับเห็นว่าทรุดโทรมแล้วก็ผุพังไปเยอะมากๆ คือแทบจะไม่เหลือเป็นเค้าตัวปราสาทแล้วเนี่ยนะครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยได้ไปแล้วก็ไม่ดูแลไม่ซ่อมแซม ไม่ทำนุบำรุงให้ดีนะฮะหรือว่าซ่อมแซมไม่เป็นเหรอหรือยังไงนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็แอบเสียดายนะฮะจริงๆแล้วปราสาทเขาพระวิหารควรจะเป็นของไทยมาโดยตลอดเลยนะครับ ถ้าเกิดดูจากแผนที่เนี่ยแล้วก็ยึดตามหลักสันปันน้ำเนี่ยนะครับ ยังไงก็อยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยครับเนี่ยฮะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหน้าผาลงไปนั่นคือเป็นประเทศกัมพูชานะครับ แล้วก็ทางขึ้นก็ยังขึ้นจากบ้านเรานะครับ ถ้าเกิดจะขึ้นจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยต้องทำบันไดขึ้นสูงมากแบบนี้ แต่ก็นั่นแหละนะครับ ทางศาลโลกนะฮะก็ได้ตัดสินให้ตัวปราสาทเขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาไปแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปีนี้ก็ หกสิบสาม ปีแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ครบรอบนะครับ ได้รับเป็นมรดกโลกนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ สิบเจ็ด ปีพอดิบพอดีนะครับ เนี่ยฮะ เป็นไงครับ สิบเจ็ด ปีหลังจากได้รับมรดกโลก แล้วก็ หกสิบสาม ปีหลังจากได้เป็นของกัมพูชาก็สภาพตามที่เห็นนี่แหละครับ เสียดายจริงฮะ ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ